หลังๆคนชอบทักว่าทำหน้ามาใช่ไหมไปทำอะไรมาหมายถึงแบบสวยขึ้นใช่ขายของค่ะขายของเพราะว่าทำจริงเห็นผลจริงคนก็เลยตามมาเยอะมากใช่ไหมคุณหมอเป็นผู้หญิงก็อย่าหยุดสวยเนาะคุณหมอเนาะ
อ้าว <laughs> รู้สึกสวยขึ้นโอเค นาง <laughs> ถูกต้องค่ะ พี่หมอพาสวย มาเจอสาวสวยนะคะ
สวัสดีค่ะ
คือจะบอกว่าคนตามนางมาเยอะเวอร์
ขายของค่ะขายของเพราะว่าทำจริงเห็นผลจริงคนก็เลยตามมาเยอะมากใช่ไหมคุณหมอเพื่อนหนูมาหลายคนมากเลยใช่ไหม
นาง เห็นอะไรบ้าง มาก
แล้วก็มีแบบน้องๆแบบในวงการตามมาอีกมากมายนี่
ใช่
แล้วเป็นไงบ้างคะ ไหนเล่าให้ฟังหน่อยทำไปแล้ว feedback เป็นไงบ้าง
ค่ะก็ ทำเวลา feedback คือหลังๆคนชอบทักว่าทำหน้ามาใช่ไหมไปทำอะไรมาหมายถึงแบบสวยขึ้นใช่เขาบอกว่าสวย
อ้าว <laughs> รู้สึกสวยขึ้น โอเค
ขึ้นกว่าแต่ก่อนทำไมหน้าถึงเป๊ะขึ้นถ่าย MV ถ่ายวิดีโออะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนแบบเป๊ะทุกองศาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะ เออ
เขาก็เลยบอกว่าไหนบอกเคล็ดลับซิทำอะไรมาอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ก็คือแบบว่าหน้ามันขายของเองนะมันสวยเองจริงๆก็เลยรู้สึกดีใจมากเลยแบบว่าดีใจที่น้องมา
ใช่ค่ะ
follow up วันนี้เราก็เลยแบบหน้าสวยทรงหน้าดีแล้วเรามาดูแลงานผิว
ใช่
บ้างนะคะวันนี้
ก็ที่มาจริงๆก็คือมาหาคุณหมอบ่อยมากจนคุณหมอบอกว่ามาอีกแล้วเหรอเพราะว่าหนูจะเป็นเหมือนคนที่แบบว่าเวลาจะทำงานใหญ่หรืออะไรอย่างเงี้ยจะชอบให้คุณหมอมาเช็คหน้าคือจะมาทำหรือไม่ทำแต่ให้คุณหมอมาดูเราก็รู้สึกสบายใจอะไรอย่างเงี้ย
อ่า โอเค นาง prepare นาง prepare ต้องรีบจ้างเพราะว่าเป็นคนที่แบบว่าเขาเรียกว่าดูแลงานให้ทุกอย่างแบบว่าจะต้องหน้าเป๊ะพร้อมสำหรับงานนั้นๆถูกต้องค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ เป็นผู้หญิงก็อย่าหยุดสวยเนาะคุณหมอเนาะ
งั้นเดี๋ยววันนี้เราไปทำกันนะคะวันนี้ไม่เจ็บสบายๆจริง
ค่ะ
สำหรับการใช้เครื่องยกกระชับนะคะ UltraformerMPT ให้น้อง Jingjing วันนี้ค่ะ เราไม่ได้เน้นเรื่องการยกกระชับชั้นลึกนะคะ แต่เน้นงานผิวเป็นหลัก พี่หมอนะคะ ก็เลยใช้นี่เลยค่ะ หัวสีชมพูนะ เป็นความลึกระดับ 2 มิลนะคะ ช่วยในการเก็บรายละเอียดของงานผิวชั้นบนนะคะ ให้ผิวเรียบเนียนกระชับตึงเด้งนะคะ ทั่วทั้งใบหน้าเลยนะ ได้ไปถึงหน้าผากแล้วก็บริเวณพวกริ้วรอยเล็กๆนะคะ ใต้คางคอนะคะ ทำให้ผิวของน้องเนี่ยดูมีความแบบได้งานผิวแบบสุดๆค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใช้หัวเล็กลงไปอีกนะคะ ความลึกแค่ 1.5 มิลเป็นหัววงกลมนะคะ ช่วยให้ผิวชั้นบนนะคะ ดูเนียนเด้งฟูนะ แล้วก็ดูรวมๆแล้วเนี่ยนอกจากการยกกระชับนะคะ ยังได้เรื่องของรายละเอียดผิวสวยขึ้นอีกทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะ เป็นเครื่องเดียวที่ได้ทั้งเรื่องของการปรับรูปหน้านาแล้วยังได้เรื่องของงานผิวชั้นบนอีกนะคะ โดยที่ไม่มีความเจ็บเลยแม้แต่น้อย สามารถทำได้โดยไม่ต้องแปะยาชาค่ะ
คุณหมอแกล้งหนูปะเนี่ย
สวยแล้ว สวยแล้ว โอเคยัง
โอเคแล้วค่ะ
คิ้วแบบขึ้นเลยอ่ะ คือจะบอกว่าก่อนหน้านี้เราทำ Ulthera เราทำชั้นลึกใช่ไหม วันนี้เรามาเก็บรายละเอียดชั้นตื้น แบบหัวแบบเล็กๆ ก็คือแบบมันจะได้งานผิวชั้นบน แต่คิ้วก็ขึ้น เพราะว่าตอนนี้หนูไม่เหลืออะไรแล้ว ฟงแฟตข้างล่าง
ไม่เหลืออะไรให้ทำแล้วค่ะมั่นใจแล้ว
นะคะ โอเค แล้วอย่าลืมไปติดตาม
ความรับงานใหญ่ๆค่ะ
ใช่ <laughs> ถามไป
กระเทยมาก